ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดคลิปนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันอาทิตย์เนาะที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกแปดนะครับ งวด วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า สายวิ่งสายรูดนะครับก็คงโชคดีเหมือนเดิมเนาะ รอบนี้ก็มาบนมาล่างอีกแล้วนะครับ ล่างเนี่ย สองสองมาหลักหน่วยสามมาหลักสิบนะครับ แล้วก็บนเนาะบนเนี่ย หนึ่งเนาะหนึ่งมาหลักสิบนะครับแล้วก็หกมาที่หลักร้อยนะครับ ชุดสองตัวเนี่ย ลุงตั่นวาง หนึ่งหกไว้เนาะ ปรากฏว่าหกหนึ่งที่มาเนี่ยไปอยู่ใน ตำแหน่งหลัก สิบกับหลักร้อยเนาะก็เลยไม่ตรงกับชุดสองตัวนะครับ ส่วนสองกับสามเนี่ยก็อยู่ในแถวเดียวกันเนาะลุงตั่นไม่ได้ จับมาในลักษณะนี้ก็เลยพลาดนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับแต่ก็ ท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็คงโชคดีเนาะก็ขอแสดงความยินดี กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมหกแปดเนาะ การวิเคราะห์สูตร ให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขเนาะที่ เคยใช้มาเมื่อ หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า ตัวเลขที่ วิเคราะห์ได้เอามาที่เอามาวางในตารางเนี่ยก็ถือว่ายังเดินดีมาโดยตลอดเนาะ รอบที่ผ่านมาก็ ยังถือว่า ตัวเลขที่ให้ไปนี่ก็มาเยอะพอสมควรเนาะมา บนมาล่างเลยนะครับ งวดวันที่ผ่านมานะครับยี่สิบแปดธันวาคมขออภัยเนาะยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ สามตัวบนนอย วี ไอ พี ก็คือ หกหนึ่งสี่นะครับ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น สามสองนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลของ ฮานอย วี ไอ พี งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวที่มานะครับจะเป็น ล่างเนาะล่างเนี่ย สองมาที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็สามมาที่หลัก สิบ เนาะ ส่วนบน บนเนี่ย หนึ่ง หนึ่งมาที่หลัก หลักสิบนะครับ แล้วก็หกมาที่หลักร้อยนะครับ ก็ สามสองสามกับสองเนี่ยนะครับเผอิญสองกับสามเนี่ยอยู่แถวเดียวกันนะครับ ลุงตันก็ ไม่ได้จับ ชุดสองตัวในลักษณะนี้นะครับ ส่วนบนนะครับบนเนี่ย ลุงตันวางหนึ่งหกไว้เนาะก็ปรากฏว่า มาอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบเนาะก็เลยพลาดไปสำหรับ ตัวเลขหนึ่งหกนะครับ ก็เลย หลุดไปเลยเนาะทั้ง บน ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดเนาะก็คง โชคดีกันเนาะได้บนได้ล่างไปนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะ หลังจากที่ลุงตันได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตันให้ศูนย์นะครับ เป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ ได้ แถวที่หนึ่งหรือแถวข้างบนเนี่ยได้ห้านะครับ แถวที่สองข้างล่างนี้นะครับได้ ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ ห้า ห้าแล้วก็หกนะครับ ฝั่งนี้เป็นสี่เนาะ ต่อมา หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ใน ตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะก็จะมีศูนย์นะครับ มีศูนย์มีหนึ่งมีห้านะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ
ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ แล้วก็มา หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับ อีกแถวหนึ่งก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก อ่า นี่ก็เป็น ชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ การ วิเคราะห์เนาะหรือว่าการใช้รูปแบบเนี่ยลุงตั่นก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้รูปแบบเดิมอยู่นะครับ รูปแบบเดิมหลักการเดิมนะครับ ที่ใช้ในการ วิเคราะห์หรือหาผลลัพธ์เนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางเนี่ยถือว่าเดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือ ไม่หลุดมาหลายงวดติดต่อกันนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่ตรงกับชุดสองตัวที่วางให้ไปเนาะแต่ท่านที่ นำไปใช้ในการเป็นตัววิ่งตัวรูดเนี่ยก็ ยังโชคดีมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับลุงตั่นก็เลยยังไม่ได้การ เปลี่ยนแปลงเนาะเกี่ยวกับ หลักการในการหาผลลัพธ์นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ